สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่ง เสี่ยหนุ่มกับรถจารย์เจครับ ถอยออกนะครับ ขอเสียงโบหน่อย ขอเสียงโบหน่อย <laughs> เฮ้ย ดังม่วนดิ 85 ครับพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ก็ลมก่อนครับ เอาจะถอย จะเอาดินเข้ามาเทครับ ลูกอู่นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวพาไปดูรถเสี่ยหนุ่มครับ นี่ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็เปลี่ยนอะไรเนาะนี่ ยางฝาวาล์วครับพี่น้อง 6D16 ครับ ใส่ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันยาวเกิน แต่ปกติเป็นของ น่าจะเป็นของอีหลงนะครับ แต่ว่าน่าจะทำมาเกินหรือเปล่า ตอนนี้ก็ให้เถ้าแก่ซื้อมาให้อยู่ครับ เบิ้ลหน่อย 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 ไอ้ <coughs> ถอยเลย ถอยเลย นี่ก็จะ เมื่อกี้ว่าจะเทดินให้ลูกค้า ลูกค้าบอกว่าพอแล้วครับ เลยเอามาเทอยู่อู่เลย โอ้ ย้อนแสงครับพี่น้อง เว้ย น้ำมันเครื่องน่าจะเป็นตัว 6 ลิตรนะครับ ซื้อมาสองถังครับ แล้วบ่มันนี่แล้วบ่
แล้ว
โอ
ขาดแต่อะไร
้
เราซื้ออะไรมัน
เห็นจะได้แล้วนี่ อันนี้เอาไปส่งร้านเขาขึ้นบ่
เก็บไป
ฮะ
เดี๋ยวซื้อรถมาใส่นี่
รถใดอีก
ซื้อคันใหม่มาใส่ให้มันตรงรุ่นกับตัวนี้
<laughs> เอาปกติว่ามันเป็นของอีหลงอยู่นี่ มันคือยาว
ติดสติกเกอร์พีดบ่ จ้าของรุ่นยังมา
นี่ <coughs> เหยียบเบิ้ง
ถ่ายเทอร์โบ
ไอ้เทอร์โบเยอะ
ดูเทอร์โบ
ไอ้สตาร์ทเบิ้งไอ้สัน
ไปผัดไปผัดตามบ่ได้
<laughs> อี
ถ่ายมันเครื่องมา
ตัดเลย เอาเปลี่ยนน้ำอันนั้นมัน เฮ้ย เอาจังสีเลย เอาฝามาปิดก่อนตัดเบิ้งเลย
ไปไว้ผัด หมอ มันสาบอะไร มันมีน้ำมันเครื่องเนี่ยมาท่านได้ใส่
ใส่ เฮ้ย
น้ำมันเครื่องติด
โอ้บติด รอครับรอ
บ่น้ำมันเครื่องมันเหี่ยลงนี่ ลงไปข้างล่างมันใส่ทอยเสียลง
อันนี้เขาเปิดยังเปิดไปเลยนะ
อะไร
น้ำมันเครื่องนี่เทออกหมดแล้ว
ถ่ายออกมาแล้วมันหัว
มันก็น้อยแท้
โว้มันอยู่ในแกลลอนพุ่นอันนี้มันหัวถ้าเปิดออกมันมาถือแกลลอนเนี่ย
บอก
มันเลยเหี่ยว
<laughs> เอาว้า
เอาเข้าไปเลยแล้ววะ
เอา
นี่เอาไปเดินนี่ไหมแม่นี่มันหน่อยแห้งนี่บอก
ไหน
นี่บอกมันบอกเขาซ้ำไอ้ปากเทอร์โบนี่มันหน่อยแห้ง มาเดินท่อเหรียญมันใหญ่ทำกัน แต่มันใหญ่นี่มาเลยเปิด
จัดไป
วันนี้
บอกเอาตัวนี้ให้แล้วก่อนนะ
มันโดดดีๆฮะ
เอาตัวนี้ให้แล้วก่อน
เลี้ยวอยู่มันนี่
อย่าว่าเถอะ ตาแดงหมดแล้ว
เมาเหรอเว้ย หาอะไรแล้วมั้ง
<laughs> มันนี่เล่นจักรอบแล้ว
เด็กคันนี้นะ
เล่นไปเสืออะไรสองรอบ
สองรอบ
<laughs> เป็นรอบที่สามก็สั่งเท่าแก่เอามาให้ครับ ไปสองรอบแล้วครับ ซื้ออะไรไม่ตรงรุ่นนะครับ แต่เราสั่ง ว่า อุ้ย นี่ยังนี่
ไหน
อยู่ว่าเถอะ
มันไม่ได้ใส่แล้ว
ไม่ยัง
เขาใส่ไปแล้ว
ฮะ
ใส่บันไดบูหูดมันมีสองอัน ใส่อันหนึ่ง กองน้ำมันเครื่อง
อุ้ยไม่มันเหลือตัวหนึ่งบ่ <laughs> อะไร
อะไรบุญ ยัง
เอาเครื่องเท่าไหร่นี่
อันนี้นะ
เออ
เครื่องอันเดียว
เครื่องสองยี่บวกคนขับอีก 300
อุ้ยหนึ่งเออ36 <laughs> ตา
นั่นเรียกอะไรเขาน่ะ นี่แหละอะไรมาก่อน
ปกติเนี่ยมันเติมจากลิตร
เนี่ย 12 13 นะ
อันนี้มัน
ต้องเบิ่งตามเข็ม
อันนี้เอามา
คือมา
12
ไม่พอ
โอ้
ใส่อยู่ 12 13 เนี่ย
เอ้ย พี่ไม้อาดาบไปไหน โอ้ โอ้ มานี่ โอ้ย ตาเยิ้มเนาะ คือเยิ้มแท้
เยิ้มได้เบิ่งกัน มีคนเยอะเนาะ ยูทูบเบอร์ว่าซอยกินเลย
บ่ เฮาบ่กินเหล้า
เตือเห็นตอนกินอยู่
บ่ เซากินโดนแล้ว
ฮะ ถอดวะ บอกอยู่นำคันหกล้อใช่
นี่ บางคนถามว่าหัวหน้า
โอ้ แบตเตอรี่เว้ย หาเอ้ย ดี
กินผู้เดียวได้เนี่ย
ไป
เขาบ่ซอยกินเหรอ
อกหักบ่วะ
ยังว่า <coughs> แต่ว่าถามนี่ เขาว่า เสี่ยหนุ่มมีแฟนยัง เขาว่า
ใครถาม
โอ้ แล้วคนถามเนาะ
กี่ปีอะ เออ ไม่มีเอซี่หรอกครับ เบิ่งแล้วบ่มีเอซี่
อย่าว่า
มีแฟนยัง แต่มีแฟนก็เห็นแฟนแล้วอะเนาะ
โอ้ เอาถามว่ามีบ่
มันหัว เป็นหัวซอยเสียแหม เห็นบ่ทางผม
เยิ้มแม่มื้อนี้
กินแน่เว้ย
เออ
ผู้เดียวเว้ย
เออ
มีแก้ว แก้วอยู่เดียว
จี้เลยวะ
นั่นแก้ว แก้ว แก้ว
เบิ่งชื่อเนาะ อะไรงูฟังอันนี้ก็บ่หยัง
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ ยัง
นี่เป็นคันหกล้อ